สวัสดีครับทุกท่าน และนี่คือรายการ TheWeb EvilRock และอยู่กับผม TheWeb นะครับผม Oh yeah และนี่คือ Rust episode ที่ ห้า กันแล้ววู้และนี่ก็จะเป็น episode สุดท้ายของอาทิตย์นี้นะครับ รอจนกว่าเพื่อนเกาหลีของผมจะกลับมา แล้วเราจะมาโลดแล่นในยุทธจักรแห่งคนไร้บ้านกันอีกครั้งนะฮะ ใน episode ที่แล้วที่เราส่ง spy เข้าไปในทีมทีมหนึ่งของคนฟิลิปปินส์แล้วก็บวกกันบนเขาอีโคใน WarZ และใน episode นี้เราก็มาต่อกับ gas station นรก Let's fun ย้อนกลับมาที่บ้านคนเถื่อน ผมได้มานั่งรอรอคนเถื่อนที่จะออกมานั่งฟาร์ม ส่วนผมก็รอไปยาวๆ เพื่อที่จะได้ชักทอมสันออกมาลั่นกระบาลพวกมันทีละตัวสองตัว
กูอยู่ฝั่งนี้กูดักประจำแหละ
เหี้ยคนป่าก็มาว่ะ
ลูลูซาฟาครับ
เอาแล้วครับแล้
<laughs> เอาเลยครับเลย
ว
อะไรแม่
คนป่า
นมมันขมไงกินเลย โอกชงให้โอกชงให้โอโอลองเฉยๆจิบจิบดู
ไม่ใส่พริกไว้อะ
มึงต้องดูด้วยมึงต้องดูว่าเป็นมอคค่าเป็นลาเต้มึงเราจะกินกาแฟ
เอ้า ก็มันเป็นกาแฟก็หยิบมาเลยไงไม่รู้ไงว่ามัน
มึงไม่เคยกินกาแฟไงวะ
มันมีแต่กาแฟซองไงสัส เฮ้ยมันยิงใครวะ
มันมันพูดขวา
น็อกไปดิเฮีย
เฮ้ย ตายเพื่อนกูตาย
มันยิงใครไม่รู้แล้วกูก็สวนดากมัน
เก็บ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 หอมรอมริบเข้าบ้าน
กลับบ้านแล้ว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 
มีคำกล่าวไว้ว่าศัตรูของศัตรูก็คือมิตร แต่ถ้าเกิดว่าคุณยิงศัตรูสองคนที่เป็นมิตรตาย คุณจะได้ของเพิ่มสองเท่า ทฤษฎีคูณสองเยดเดอร์
กูมีปืนแล้วก็บอกอย่างงี้และกูก็ไม่ลังเลที่จะใช้มันด้วยอย่างเงี้ย
แบบไม่ไม่ ไม่หมายถึงกูก็ไม่กล้าจะสู้ว่ากูยังกลัวธนูอยู่เลยทุกวันนี้เหี้ย มีปืนมี
ธนู
มีปืนกลกลัวธนู
มึงจะกินอาโร่เปล่ากินอาโร่อะ
โดนแม่งแอโร่เข้าหน้าไอ้สัส
กินอาโร่
ไอ้บรายาก้าเฮียไอ้บรายาก้าเฮียนี่เอาปืนไปแตกกี่กระบอกแล้ววะ
กินอาโร่
สองสอง
หัวอุ่นแล้วมั้งหัวอุ่นแล้ว
หลังจากนั้น not long time นะครับ รู้สึกว่าไอ้ตี้ที่เพื่อนผมไป spy เนี่ย มันจะไปลากตีนมายังบ้านของตัวเอง และทำให้พวกผมต้องออกไปขโมยของมาสักหน่อย เก็บงานนะเก็บงานนะ
Fighting fighting
Two enemy, two enemy, two, two.
one down
Oh wow, shot. Nice, nice.
nice nice
Indian two down.
อ๋ออ๋อ
What, what?
on on there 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 one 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 hit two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  hit
กูอยู่ตรงนั้นสาม ตัวเลย
Down, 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 down.
อ๋ออ๋อ
Oh, behind, behind, behind.
Where
One, one enemy.
oh oh you see him oh one hit nice
One down, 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 down.
Okay I think uh we must we have to go home take item to home Okay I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  got a gun uh go back go back to house to house
아, go.
บอกเลยว่าจบสถานการณ์นี้เราโคตรจะรวยกันเลยทีเดียว มันก็ไม่ได้รวยมาก แต่ก็ถ้าไม่มีเพื่อนผมแบก ผมก็ไม่อาจจะรอดออกมาได้เนี่ย เป้าหมายต่อไปของเราก็คือการไป gas station นะเพื่อเอาเศษเหล็กต่างๆเนี่ยไปย่อยออกมานะฮะ แน่นอนว่าตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนผมเลยเอา night vision ที่ไม่เคยมีโอกาสได้ใช้ออกมาใช้ให้เต็มที่ซะเลย Bravo six going dark.
เอาละตอนนี้ผมเข้ามาข้างในแล้ว รับทราบเราดูประตูหลังให้นายอยู่ store เคลียร์ผมกำลังเดินไปที่อู่ เป้าหมายถูกกำจัด
Wow, shit. 와.
Sorry bro.
สถานการณ์ราบลื่น ไม่กระตุกสะดุดเลยเดินฟาร์มของชิวๆจนกระทั่งมีใครไม่รู้แอบลอบยิงผมจากทางด้านหลังนะฮะแล้วก็กลับมาเก็บของใหม่เพราะว่าไอ้เพื่อนผมยิงได้
빵, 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 빵.
<laughs>
빵, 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 빵.
Okay, I see, I see, I see him, I see him.
Wow. 어, two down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 .
Oh, nice, nice, nice. This your kick. Fuck you, baby. This guy kill me, this guy kill me.
พอรวบรวมของทั้งหมดได้แล้วเราก็มาตั้งตัวกันในปั๊มก่อนนะฮิวเลือดให้พร้อมแล้วค่อยวิ่งกลับบ้านกันถ้าเราได้กลับง่ายขนาดนี้มันคงไม่สมชื่อปั๊มนรกสิใช่ไหม
Run!
Oh my god.
오! 아, I'm dead. I'm dead. I'm dead.
Mm-hmm.
เป็นไงล่ะทักษะการคุม เอ เค ของผมยิงทีนางฟ้าตกสวรรค์เป็นร้อย
Uh-huh.
Slowly, slowly.
One down.
어, 오,
Two down.
와, 오, 와,
Oh, what the fuck? Oh, I don't know.
어,
He had a tree. He had.
와,
Oh my god, three guys.
아, 와.
I don't know.
I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming.
Okay, okay, okay. I.
Respawn, respawn. 아.
Ah. Uh,
บอกแล้วถ้าให้มันกลับง่ายมันก็ไม่สมชื่อปั๊มนรกสิในระหว่างภารกิจเก็บกู้ไอเทมของผมนะครับเพื่อนผมก็ได้ทำการยิงไปเยอะพอตัวเลยนะ
I'm going. Oh, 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 oh. I'm going counter.
One down, one down, one down, one down.
Oh, oh, oh,
One not, one dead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 .
oh,
Woohoo!
oh, be careful.
Yeah, yeah, yeah.
ถึงจะสื่อสารคนละภาษานะฮะแต่ที่มีเหมือนกันก็คือความบ้าและความพูดไม่รู้เรื่องนะฮะ
En
와, 야,
enemy?
enemy, enemy, enemy.
What the fuck?
착륙, 착륙한, 착륙한다. 도 망가, 도망가.
Oh, oh. He jumped.
우! 와.
What the fuck? I think we we have to go home.
I'm hit, I'm hit.
You heard?
I'm too hit, I'm too hit. 어, 어,
Where?
enemy, enemy. N W, N W,
N W? Okay, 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 okay.
N W. 어, 사운드. 아, no hit, no hit,
Uh-huh, uh-huh.
no hit.
One down, one down, one down.
아, good, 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 good.
Yeah, yeah, yeah. You good, you good.
S W, S W, S W.
S W?
One, uh, two enemy, two enemy.
Whoa, fuck.
ไม่รู้ว่ามันคิดเหมือนผมหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีตี้ที่สามที่สี่หรือแม้แต่คนจรจัดนะฮะออกมาล่าเราถ้าเรายังอยู่ต่อไม่ต่างอะไรจากหมูที่อยู่ในอวนที่ง่อยเปี้ยเสียขาพร้อมจะโดนแทงตูดในทุกเมื่อ
Oh, he fighting, he fighting. Run, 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 run. I think, I think we have to run.
Throw, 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 throw.
Uh, uh.
No 에이치피, 에이치피가 없어.
ไม่รู้ว่าใครจะแปลออกไหมแต่ในหัวผมตอนนั้นคือมันบอกว่า no เอช พี
집에 가 자.
Eat, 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 eat.
집에 가자. 뛰어. Run, run. To go home.
Run. <laughs> I think we have to run, okay?
Run. Run, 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 run.
Woohoo!
아, 에이치피, 에이치피, not enough.
Me too, me too. <laughs> Oh, behind, behind, behind.
어, 오, 오.
One hit, one hit. I...
일단
No, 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 no.
아, run, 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 run.
Go with me.
아, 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 I'm die.
What? Oh no, I'm not, I'm not. Oh.
아.
Let's take the item.
อย่างน้อยเราก็ตายในบ้าน และตอนนี้ผมโกรธมากๆ ผมโกรธสุดๆ ถามว่าโกรธขนาดไหน โกรธขนาดที่เอาหน้าไม้ออกไปกู้ของไอ้เหี้ย
Save we item, okay?
Uh-huh, uh-huh. Where the fuck enemy?
I'm, I'm, I'm coming.
You go to roof?
I'm going. I'm going.
Enemy on me, enemy on me, enemy on me.
I'm going. Wait, wait, wait. One minute, one minute, wait, wait, wait.
Uh-huh, uh-huh,
음. Cut, cut.
uh-huh. Uh-huh.
To cut.
Where the fuck my item?
와, many item, many item. Many item 이래.
Where the fuck my item? No. Oh, he, he dead, dead. I shoot him dead. Which?
I, I protect you. I protect you.
Uh-huh, uh-huh,
어?
uh-huh. Oh, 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 oh.
Don't worry, don't worry. <gasps> Gas station, gas station.
Okay, okay.
Many, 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 many.
Oh, oh my god.
เรียกได้ว่าหนีออกจากคมเขี้ยวของยมทูตได้อย่างฉิวเฉียดเลยทีเดียว ถ้าเรายังอยู่ต่อเราอาจจะโดนยำเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดเผ็ดเลยก็ได้นะ อาจจะเผ็ดจนไม่มีสิทธิ์ได้เกิดอีกเป็นครั้งที่สาม หลังผ่านไปสักห้านาทีแล้วก็กลับมาที่ปั๊มมาเช็คว่ามันมีอะไรเหลือไหม ปรากฏว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็ยังพอมีอะไรที่เอาไปแบบว่าสกัดเป็น scrap metal ได้อยู่ ก็ชิลของฟรีใครก็ชอบ จบตอนที่ห้าไปแบบนี้เลยละกันนะฮะ แล้วก็วันต่อมาข่าวร้ายครับ เราโดนแบนยกทีม ก็โอเค หาตี้ใหม่นะ ถือโอกาสนี้เป็นการพักไปด้วยเลยละกัน ขอบคุณมากที่รับชมมาถึง ห้า ตอนของ Rust ในช่องเราเนี่ย ขอบคุณมากครับยังไงต่อจากนี้ก็ฝากคลิปเกมอื่นด้วยนะครับ
I'm coming, I'm coming.
เดี๋ยวผมจะทำออกมาให้มันดูเพลินที่สุดแล้วกันนะ จะพยายามผมได้รับชมเราตีไป